และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีการจัดงานสำหรับโครงการ หนึ่ง ล้านกล้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดินของมูลนิธิเพื่อสังคมไทยนั่นเองนะครับ ว่าได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลกับนักบริหารดีเด่นแห่งปี สตรีตัวอย่างแห่งปี และองค์กรดีเด่นแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองนะครับ โดยมีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขนะครับ องคมนตรีและกรรมการนะครับ และเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสนะครับ เป็นประธานในพิธีที่ห้องชัยพฤกษ์หอประชุมกองทัพอากาศนั่นเองครับ งานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการมอบรางวัลที่เรียกว่าเป็นรางวัลไทยนะครับ ก็คือรางวัลที่ส่งเสริมและสนับสนุนบุคคลและองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ให้มีประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบของคุณความดีมีวินัย มีความสามารถในการแข่งขัน และถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของคนทั่วไป ร่วมกับยกระดับสังคมไทยให้มีความน่าอยู่ มั่นคง มั่งคั่ง สืบไปนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมีภาพบรรยากาศของการมอบรางวัลนะครับ ของงานในวันนั้นมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีใครได้รับรางวัลกันบ้างครับ